สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตาลทำขนมจีนน้ำยาทำเองนะคะ ใช้น้ำยาปลานิลค่ะ โรยด้วยลูกชิ้นนะคะ แซ่บมากๆค่ะ ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะว่าไม่มีวิธีทำนะคะ เพราะว่าถ่ายไม่ทันค่ะ หลายขั้นตอนมากๆเลยค่ะ แต่รับรองอร่อยค่ะ ส่วนผักนะคะ เป็นผักกับแกล้มค่ะ หน้าตาคุ้นๆค่ะ แล้วก็เส้นเราซื้อมาค่ะ เป็นเส้นสำเร็จขนมจีนกัลยาของเพชรบูรณ์นะคะ อร่อยหนึบมากค่ะ น้ำยาเราอร่อยค่ะ มาชิมด้วยกันนะคะ